ศัยที่เงียบสงบ คือที่ตั้งของโรงงาน BMF ที่นี่พวกเขาทำชิ้นส่วนให้กับทีมรถแข่งชั้นนำและบริษัทรถแบรนด์ใหญ่ พวกเขามีเครื่องจักรที่ทำงานผลิตชิ้นส่วนได้คราวละ 60 ชิ้น เปลี่ยนอุปกรณ์ และแม้แต่ส่ง SMS ไปถึงวิศวกรเมื่อต้องการให้มาตรวจดู มันทำงานได้ดีอย่างน่าทึ่ง ทำให้กัมเพอร์สนใจอย่างมาก เจ้าของก็คือรอนนี่เบิร์นสไตน์
เราทำงานกันอย่างดีกับพวกมันครับ แล้วก็มักจะหารือกันเพื่อเปลี่ยนหรือว่าปรับงานให้ดีขึ้น มันทำให้งานผลิตชิ้นส่วนมีต้นทุนต่ำ แล้วก็มีประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยแหละนะครับ
งานออกแบบอะแดปเตอร์ตัวใหม่มาถึงออเทนเบิร์กผ่านทางอีเมล ในตอนแรกช่างได้สร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจดูปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในกระบวนการผลิต เมื่อพอใจกับมันแล้วจะมีการส่งแบบไปยังเครื่องจักรที่ทำการผลิต ก่อนถูกส่งไปที่อัลเทนเบิร์กชิ้นส่วนที่เสร็จแล้วจะถูกวัดและตรวจสอบตามกฎความต้องการของโรแลนด์กัมเพอร์ กลับมาที่อัลเทนเบิร์กรถใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนศูนย์กลางที่เรียกว่า Greenhouse ถูกติดตั้ง ต้องใช้เวลาอีกนิดในการติดตั้งประตูปีกนกนางนวลขนาดใหญ่สองด้าน เมื่อประตูถูกติดกับภายในตัวรถและโครงคาร์บอนไฟเบอร์จากบาวาเรีย มีการตรวจสอบ NLH แต่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นกับกระปุกเกียร์อัตโนมัติขนาดเล็ก
ในตอนนั้นเรามีปัญหาในการใช้ซอฟต์แวร์กับหน่วยควบคุมกระปุกเกียร์เรากำลังคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาที่สายไฟและปัญหานี้ก็กำลังถูกตรวจสอบ
เมื่อเส้นตายงานเจนีวามาถึงการประกอบยังดำเนินต่อไป กระจกทำมือของสวิสมูลค่า 1,600 เหรียญถูกติดกาวเข้าที่ ทีมงานระมัดระวังกระจกอย่างดี มันต้องติดถูกที่ในครั้งแรก ขณะเดียวกันพวกเขาพบสายไฟขัดข้อง ไม่ได้ทำให้ขาดการเชื่อมต่อ ตอนนี้พวกเขาสามารถนำอพอลโล NLH ออกมาได้แล้ว
เราเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นครั้งแรกครับมันเป็นจุดสำคัญ และเราจะเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยกระปุกเกียร์เครื่องยนต์เรียบร้อยครับ ทุกอย่างยอดเยี่ยมมาก
เมื่อเครื่องยนต์ทำงานได้ดีแอโรไดนามิกใต้ตัวถังและเครื่องส่งสัญญาณทำงานได้ดี ตามมาด้วยลูกสูบแบบ F1 ของอพอลโล ในที่สุดความผ่อนคลายของทุกคนก็เกิดขึ้น ส่วนที่หายไปได้ถูกเติมเต็ม อีกไม่ช้าไม่นานงานแสดงที่เจนีวาจะเริ่มขึ้นในอีก2 วันข้างหน้า
เป็นความรู้สึกที่ดีครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วทุกอย่างทำงานได้ดี ทุกคนรู้สึกดี ดีใจมากครับ ดูสิ
ได้เห็นมันแบบสมบูรณ์แล้วเป็นครั้งแรกโรแลนด์กัมเพอร์ประทับใจอย่างมาก
ผมว่ามันยากที่จะหาที่ติ <laughs> ยอดเยี่ยม
ต้องใช้ความพยายามในการขนส่งจากบริษัท 60 แห่งทั่วยุโรป มาเป็น Apollo NLH ที่ทำได้ในเวลาจำกัด แต่พวกเขาก็ทำได้ ไม่มีเวลาพักมากนัก ในอีก 18 ชั่วโมงรถคันนี้ต้องอยู่ไกลออกไป 1,000 กิโลเมตร อีกด้านหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ ในสวิตเซอร์แลนด์ ที่งานมหกรรมยานยนต์นานาชาตินครเจนีวา 2012 พวกเขาทำรถทันในเส้นตายแต่ตอนนี้แรงกดดันมาอยู่ที่การขาย
คือว่ามันยากครับสำหรับพวกเราท่ามกลางบริษัทใหญ่ๆเพราะพวกเขามีทรัพยากรมากมีงบการตลาดมาก
แม้จะมีข้อจำกัดแต่บริษัทก็สามารถหาลูกค้าได้ กระแสตอบรับในช่วงแรกต่อ Apollo NLH เป็นไปในทางที่ดี
ผมเพิ่งเช็คอีเมลทุกครึ่งชั่วโมงเพื่อดูว่ามันเป็นยังไงบ้างปรากฏว่ามันดีทีเดียวครับเท่าที่สังเกตในเบื้องต้น
แต่ทีมงานอยากเปลี่ยนคำชมเหล่านี้มาเป็นยอดขาย
การจะขายรถในเจนีวาพูดกันจริงๆก็คือมันไม่ง่ายเลยนะครับโดยเฉพาะรถแบบนี้ การโน้มน้าวให้ผู้คนซื้อรถคันหนึ่ง พวกเขาต้องลองขับครับทำให้งานนี้เป็นประตูด่านแรกที่ให้พวกเขาได้เห็นความคิดของเราว่าอพอลโลนี่เป็นยังไงบ้าง
จากนั้นทางบริษัทเราเดินสายโชว์รถที่งาน Red Bull Ring ในออสเตรีย เพื่อให้ลูกค้าได้ลองนั่งหลังพวงมาลัย จากความรีบเร่งในการทำรถให้เสร็จทันโชว์ ยังไม่สำคัญเท่ากับการทดสอบสมรรถนะซึ่งถูกเลื่อนออกไป การทดสอบครั้งแรกต้องใช้สนามพิเศษ ซึ่งต้องกลับไปที่เมืองฟริสเทนเบิร์กในบาวาเรีย สนาม KW ทำให้ทีมชั้นนำทั่วโลกตื่นตะลึงมาแล้ว และในห้องเตรียมงานซึ่งไม่อนุญาตให้นำกล้องถ่ายภาพเข้าไป พวกเขากำลังทำแผงกั้นใหม่สำหรับอพอลโล LH แผงด้านหน้ามีการติดตั้งมาแล้วที่อัลเทนเบิร์ก เพื่อให้แน่ใจว่า LH จะทำสถิติความเร็วได้เมื่อใช้สนามของ KW นี่เป็นไม่กี่แห่งในยุโรป ที่สามารถปรับสภาพสนามได้ตามรถแข่ง หัวหน้าการทดสอบคือมาร์ติน มาลิโนสกี้ เขามั่นใจถึงความสำคัญของสิ่งนี้
สำหรับรถแบบนี้นี่เครื่องยนต์มีความสำคัญพอๆกับเรื่องของแอโรไดนามิก แต่ถ้าไม่มีแผงกั้นที่ดีแล้วก็ ทุกอย่างก็คงจะเสียเวลาเปล่านะครับ เราก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ สำหรับเรื่องของเครื่องยนต์
รถถูกนำมาตรงฐานไฮดรอลิก 4 ด้าน ที่หนุนจากแรงดันในห้องด้านล่าง ระบบเซ็นเซอร์ส่งข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์การทดสอบมีความไวมาก มีการนำหุ่นขนาดเท่าคนจริงเข้าไปแทนที่ในตำแหน่งคนขับ การทดสอบเริ่มขึ้นด้วยการสั่นสะเทือนล้อของรถ เพื่อให้ได้ระดับเมื่อผ่านการทดสอบขั้นพื้นฐานแล้ว จากนั้น พวกเขาก็ใส่ข้อมูล สำหรับสนามเรดบูลในออสเตรีย และขับเคลื่อน LH ไปตามทาง วิศวกรได้ข้อมูลที่ต้องการ
การทดสอบทั่วไปนี่ใช้เวลา 1-2 วันนะครับ แน่นอน อันนี้นี่เป็นกรณีพิเศษของเรา ดังนั้นมันต้องซับซ้อนกว่านั้น ก็อาจจะต้องใช้เวลา